ไม่ทราบว่าน้องคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องการมี SEX ก่อนแต่งงาน
มันเป็นเรื่องที่น่าอาย
สังคมมันไม่ยอมรับ
ทำไมไม่รู้จักอดกลั้น
อันนี้แล้วแต่ครอบครัวค่ะ
คุณแบบมีคนอื่นหรือเปล่าหรือว่าเนี่ย
คิดมากไปหรือเปล่า
มันเป็นเรื่องปกติของผู้หญิงนะหนูว่า
บางทีเนี่ยเราคิดมากไป เป็นเหตุผลให้เราต้องแยกทางกันไหมล่ะ
หนูชื่อน้ำนะคะ อายุ 28 ปี ตอนนี้คือทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ แล้วก็ทำเป็น Asset Designer
พี่ชื่อประชานะ
พี่ประชา
ตอนนี้ก็ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่เหมือนกัน
พี่ปริญญานะฮะชื่อเล่นชื่อหนุ่มนะครับผมทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ
ส่วนผมนะครับก็ชื่อเบนครับผมก็ทำบริษัทออฟฟิศทั่วไปนะครับแบบพวกไอทีอะไรเงี้ยครับผม
ชื่อพิมพ์นะคะ ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ค่ะ
พี่ชื่อพัฒนะคะ เป็นแม่บ้านค่ะ
พี่ประชาเนี่ย พอแต่งงานแล้ว SEX มีผลกับชีวิตคู่ไหมคะ
SEX มีผลแน่นอนมันก็เป็นธรรมชาติใช่ไหมเรื่อง SEX เพราะว่าธรรมชาติก็ให้มาเพื่อที่ว่า มนุษย์จะต้องสืบพันธุ์ขยายพันธุ์อะไรต่อไป ส่วนว่าจะมากจะน้อย อันนั้นน่าจะเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลมากกว่า
คือการอยู่ด้วยกันอ่ะ ความรักเนี่ย มันก็อยากจะอยู่ใกล้กันอะไรกันการเป็นมีเรื่อง SEX เนี่ยมันก็เรื่องธรรมชาติเลยครับ
ไม่ใช่ว่ามันเป็นแค่เรื่องความต้องการทางธรรมชาติเพียงอย่างเดียว แต่มันหมายถึงหน้าที่และความรับผิดชอบ คือถ้าเราอะไรก็ตามที่เราหยุดใช้ธรรมชาติมันก็จะไม่สร้างต่อ อย่างสมมุติที่เห็นง่ายๆเลย เช่นคนป่วยติดเตียง เดินไม่ได้ ขามันก็จะลีบลง เพราะว่าไม่ได้เดิน ไม่ได้ออกกำลังกาย เหมือนกันค่ะ ถ้าเราไม่ได้ใช้ส่วนไหน ส่วนนั้นธรรมชาติก็จะลดการผลิตลง คือถ้าเราเหนื่อยมาเราก็บอกว่า เราไม่พร้อมไม่ทำ ซึ่งถ้าหากว่ามันเป็นระยะเวลาที่บ่อยๆ หรือนานๆเข้า ก็จะเกิดปัญหากับผู้ชาย ในเรื่องของการเป็นโรค ต่อมลูกหมาก ด้านผู้หญิงก็จะมีปัญหาเช่นกัน คือถ้าเว้นว่างไปนานๆ ก็จะมีปัญหาเรื่องการน้ำหล่อลื่น ซึ่งมันจะผลิตน้อยลง พอผลิตน้อยลงก็ส่งผลให้ผนังช่องคลอดเนี่ยมันบาง ทีนี้เวลาที่มี SEX ด้วยกัน ก็จะเกิดปัญหาว่ามันจะแสบ มันจะเจ็บแล้วก็ไม่อยากมี การมี SEX เนี่ยมันเหมือนกับได้ผ่อนคลาย ได้ปลดปล่อย แล้วก็กระชับความรู้สึกที่ดีต่อกันมากขึ้น
การ make love อะคือการที่เราได้ skinship กันได้กอดกันอะไรกันอะมันมีความสุขจริง แต่ถ้ามันเกินเลเวลนั้นไปอะมันจะเป็นความสุขอีกแบบหนึ่งที่เวลาเรามีความสมัครใจและทำร่วมกันหนูมองว่ามันมีผลกับชีวิตคู่มากๆเพราะเราอยู่กับคนนี้ตลอดชีวิต
น้ำแต่งงานกี่ปีนะ
หนูแต่งมาประมาณ7 ปีแล้วค่ะ
แล้ววันแรกกับวันเนี้ย
วันแรกกับวันนี้เหรอหนูอะยังมีความต้องการเหมือนเดิมแต่ สำหรับฝ่ายชายด้วยความที่เขาอายุมากกว่าด้วยวัยด้วยสุขภาพ มันไม่เหมือนแรกๆแหละ
แล้วมันจะเป็นเหตุผลให้เราต้องแยกทางกันไหมล่ะ
มันมีความคิดแบบแวบๆค่ะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คนหนึ่งต้องการแต่อีกคนหนึ่งอ่ะ เขาแบบทำแบบไม่ได้แบบมีความต้องการเยอะละเฉยๆละมันทำให้อีกคนหนึ่งอ่ะเหมือนแบบคุณรักฉันน้อยลงหรือเปล่ามีคนอื่นหรือเปล่าหรือว่าอะไร
คิดมากไปหรือเปล่า
มันเป็นเรื่องปกติของผู้หญิงนะหนูว่า
บางทีเนี่ยเราคิดมากไป
มีเพื่อนคนหนึ่งที่แบบเขามีแฟนอยู่แล้วซึ่งแฟนเขาไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องพวกเนี้ยเขาก็ต้องไป ร้านเหล้าหรือแบบไปหาความสำคัญแบบคืนเดียวอย่างเงี้ยผมรู้สึกแบบ
อื
มันผมมองว่าแบบเขาก็ไปทั่วแล้วหลายคนแล้วแต่เขามีแฟนอยู่แล้วซึ่งแบบ
ม
เพราะว่าแค่คำว่าไม่ตอบโจทย์เรื่องเพศสัมพันธ์แค่นี้เองครับผมรู้สึกว่า
อ๋อ
มันก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะไอ้เรื่องเนี้ยเพราะว่า
ครับ
ถ้ามันไม่เขาไม่ตอบโจทย์เนี่ยที่บอกการที่มีมือที่3เนี่ยมันมีโอกาสสูงมากเพราะว่ามือที่3อาจจะตอบโจทย์เรื่องทางเพศมากกว่าแฟนที่เขามีอยู่แล้วผมเคยอ่านวิจัยมาคนที่จดทะเบียนสมรสนะครับมีมือที่3เพราะเรื่องเพศสัมพันธ์เนี่ยประเทศไทยมีสถิติอยู่ที่ประมาณ
อื ม ครับ ครับ
60-70% แล้วนี่คือรวมแค่จดทะเบียนสมรสนะครับยังไม่รวมกับคู่ที่ยังไม่ได้จดช่วงนี้มีแอปหาคู่ด้วยยิ่งแบบไปใหญ่เลยครับผมแล้วรู้สึกว่า
ใช่ใช่ใช่
มันง่ายครับช่วงนี้แบบมันไม่จำเป็นต้องไปร้านเหล้าหรือไปสถานที่บันเทิงต่างๆตอนนี้ในโทรศัพท์เราก็มีแอปหาคู่แล้วไอ้ตรงเนี้ยปัญหามันเกิดขึ้นแน่นอนถ้าแฟนเราไม่ตอบโจทย์เรื่องเพศสัมพันธ์เนี่ยแอปหาคู่ตรงนี้แหละมันจะสร้างปัญหาให้ชีวิตคู่เรื่องเพศแน่นอนถ้าแบบเราไม่ตอบโจทย์ให้เขาครับผมเนี่ย
ครับ อ่า ครับ ครับ
หนูคิดว่า ปัญหาเรื่อง SEX ในชีวิตคู่อะค่ะคือเป็นปัญหาที่ทุกคนต้องสามารถคุยกันได้อะค่ะถ้าไม่มีการสื่อสารกันแล้วเก็บไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นปัญหาหมักหมมในความสัมพันธ์วัยรุ่นนะคะเขาจะมีฮอร์โมนอยู่แล้วใช่ไหมคะทีนี้ก็ต้องมาคุยกันว่าพร้อมหรือเปล่าหรือว่าไม่พร้อมถ้าไม่พร้อมเราก็จะได้ดูวัดความให้เกียรติของแฟนเราด้วยว่าเขาพร้อมที่จะ ยอมรับตรงนี้แล้วก็รอได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
คือในมุมมองของผู้ใหญ่ถ้าเราลองก่อนที่จะแต่งงานกับการที่แบบแต่งงานไปก่อนแล้วค่อยไปเจอเลยอย่างเงี้ยมันมีผลต่างกันไหมคะ
ในยุคนู้นน่ะยุคผมนะ การที่แบบว่าอยู่ด้วยกันก่อนเนี่ย สังคมมันไม่ยอมรับไง
ถ้าหากว่ามี SEX ก่อนแต่งเนี่ยถือว่ามันเป็นความลับ ซึ่งรู้กันแค่สองคน เพราะว่าถ้าหากว่าคนอื่นรู้ ญาติผู้ใหญ่รู้เพื่อนฝูงรู้ มันเป็นเรื่องที่น่าอาย ใจง่าย ทำไมไม่รู้จักอดกลั้นจนถึงวันแต่งก่อน เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะเปิดเผยเรื่องเหล่านี้ได้ และที่สำคัญกว่านั้นสมัยก่อนนี้มันไม่มีการป้องกันอะไรเลย คือถ้าท้องปุ๊บก็ต้องเลี้ยงลูกกันเลย
ผู้หญิงอ่ะเสียเปรียบเสียตัวด้วยเสียใจด้วย นะครับแล้วก็มุมมองของคนทั่วไปอ่ะเขาจะมองว่าผู้หญิงคนเนี้ย เคยมีแฟนแล้วเคยผ่านผู้ชายแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับวันหนึ่งวันข้างหน้าเขาอาจจะไปมีผู้ชายคนใหม่ก็ได้ไปแต่งงานใหม่ก็ได้ แต่เขาก็ต้อง โดนตาหน้าว่าผู้หญิงคนนี้เคยมีแฟนมาแล้วเคยใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นมาแล้วแล้วไม่ทราบว่าน้องคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องการมี SEX ก่อนแต่งงาน
มี SEX ก่อนแต่งงานผมมองว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าเราเหมือนได้ดูพฤติกรรมเขาด้วยแล้วก็ดูความต้องการของเราว่ามันตรงกันไหม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าทั้งสองคนมีรสนิยมที่ไม่ตรงกันใช่ไหมคะก็จะทำให้พอแต่งงานไปแล้วจะมีปัญหาหย่าร้างในภายหลังได้ค่ะทุกวันนี้ค่ะ Sex Education มันมีหลากหลายช่องทางมากมีทั้งในโรงเรียนแล้วก็ใน YouTube หรือว่าช่องทางสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆอะค่ะคือเราสามารถศึกษาวิธีการป้องกันเรียนรู้แล้วก็ป้องกันโรคได้จากในนั้นหมดเลยค่ะเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างปกติสำหรับคนในยุคหนูอะค่ะแล้วก็ค่อนข้างเปิดกว้างแล้วค่ะ
แต่โทษนะเรามีเพศสัมพันธ์ก่อนแต่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นยังเรียนหนังสืออยู่ป่ะ
จริงๆก็เรียนจบแล้วค่ะแล้วเรารู้สึกว่าเรารับผิดชอบตัวเองได้เรามีวุฒิภาวะโตมาในระดับหนึ่งแล้วแต่ด้วยสิ่งที่เราทำมันไม่ใช่การพลาดเราตั้งใจ
อ๋อ โอเค โอเค มันก็อาจจะต่างกับคนในยุคก่อนนู้นนะซึ่ง มันเป็นด้วยภาวะสังคมอ่ะ เพราะเมื่อก่อนผู้หญิงอ่ะอยู่บ้านใช่ป่ะ
ค่ะ
ทำงานบ้านแต่เดี๋ยวนี้ผู้หญิงออกมาทำงานก็มีโอกาสที่จะมาเจอมีโอกาสอะไรก็แล้วแต่ซึ่งมันมีโอกาสที่จะ ไปเจอผู้ชายอาจจะมีโอกาสที่จะไปมีเพศสัมพันธ์ก่อนการแต่งงาน
น้องพิมพ์มีความเห็นยังไงคะเกี่ยวกับวัยรุ่นสมัยนี้คือพอคบกันปุ๊บผู้หญิงผู้ชาย ถูกใจโอเคกัน ก็จูงมือกันไปเลย
พอวัยรุ่นเขามีฮอร์โมนนะคะ ความยั้งคิดมันก็จะลดลงแล้วก็บวกกับอารมณ์หรือว่าความชอบ ก็เลยพากันไปแบบนั้นใช่ไหมคะถ้ามาลองคิดในมุมของพ่อแม่ค่ะตอนที่พ่อแม่ผ่านมาจากวัยรุ่นนะคะเขาก็ต้องมีช่วงนี้เหมือนกันใช่ไหมคะแต่ว่าเพียงแต่ช่วงนั้นอะยังอุปกรณ์การป้องกันยังไม่ได้ทันสมัยเท่าสมัยนี้อะค่ะถ้าเป็นสมัยนี้ก็อาจจะมีการป้องกันเช่นถุงยางหรือว่าการฝังยาคุมใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าวัยรุ่นเขารู้วิธีการป้องกันที่ดีแล้วก็สามารถป้องกันตัวเองได้สามารถดูแลสุขภาพของตัวเองได้หลังจากมี SEX อะค่ะ ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็คุยกับพ่อกับแม่ได้ค่ะ
ผมอยากรู้ว่าก่อนที่พี่จะแต่งงานเนี่ยพี่ให้ความสำคัญกับอะไรครับถ้านอกจากไม่ให้ความกับเรื่อง SEX แล้วเนี่ยครับผม
ศึกษาดูใจกันก่อน เขามีนิสัยใจคอเป็นอย่างไรดูว่าพ่อแม่เขาเป็นแบบไหนพ่อแม่เขาเป็นแบบไหนอ่ะตัวเขาอ่ะ 80% เป็นแบบนั้นแล้วก็ศึกษาจากเพื่อนเขาเพื่อนรอบข้างเขาอ่ะลองถามเขาดูซิว่าคนนี้เป็นคนแบบไหนใจร้อนไหมเอื้ออารีไหมเขาชอบอะไรแบบไหนคือเราถามเขาก่อนได้ไลฟ์สไตล์เราตรงกันก่อนเนี่ยผมว่าอนาคตอ่ะไปได้
แล้วถ้าในมุมของพี่พัฒน์ที่พี่พัฒน์เป็นแม่ค่ะพี่พัฒน์โอเคที่ลูกจะออกไป กับคนที่ชอบพอไหมอะไรเงี้ยค่ะ
เราจะต้องเตือนลูกก่อนว่าสิ่งแรกที่ลูกจะต้องคิดถึงความปลอดภัยของตัวเองและอนาคตไม่ว่าจะมีอะไรหรือไม่มีอะไรกันก็แล้วแต่ควรจะพาไปพบผู้ปกครองก่อนเพื่อให้เขาสกรีนเบื้องต้นให้ค่ะเท่าที่รู้จักสัมผัสเด็กสมัยนี้มาเด็กสมัยนี้จะคิดถึงพ่อแม่ได้เป็นเรื่องสุดท้ายแล้วล่ะจะเอาเรื่องใจตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องแรกเลย
หนูรู้สึกว่าและอันนี้แล้วแต่ครอบครัวค่ะเพราะว่ายกตัวอย่างอย่างของหนูนะคะถ้าคุณแม่พูดว่าถ้าเกิดว่ามีแฟนแล้วแล้วแฟนขอมีอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะอย่าพึ่งนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความไว้ใจของคุณแม่ด้วยอะค่ะแล้วก็มันยังไวไปถ้าเกิดว่า มีอะไรกันแล้วเขามาทิ้งทีหลังอย่างเงี้ยค่ะเราจะเสียใจก็คือเหมือนคุณแม่ก็แสดงความแคร์ความรู้สึกว่าเป็นห่วงเราถ้าผู้ปกครองไว้ใจมากพอแล้วก็แสดงออกถึงความเป็นห่วงมากพออะค่ะลูกจะรู้สึกว่าโอเคแม่ไว้ใจแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องไม่ทำให้แม่ผิดหวังอย่างเงี้ยค่ะ
คือพี่เคยคุยกับเด็กคนหนึ่งนะคะซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่ว่าพี่จำไม่ลืมเลยถามเขาเรื่องนี้เหมือนกันค่ะเขาบอกว่าโอ้โหพี่รู้ไหมหนูรักแม่หนูมากเลยแล้วแม่ก็รักหนูมากเลยแม่สอนเรื่องนี้หนูตลอดเวลาเลยเห็นหน้าแม่เนี่ยลอยมาเลยนะ หยุดนะลูกอย่าพึ่งนะลูกอะไรเงี้ยคำสอนของแม่หน้าแม่จะลอยลงมาลอยมาทันทีแต่ วินาทีที่ผู้ชาย มาขอเขาบอกว่า หน้าแม่หนูหายไปทันทีเลย <laughs> อันนี้นะคะซึ่งมันเป็นความรู้สึกว่า มันช่วยไม่ได้จริงๆสิ่งแรกคือสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขาค่ะไม่ใช่พ่อแม่
ก็อาจจะหลุดออกไปจากความคิดบ้างในบางทีใช่ไหมคะ
ณขณะนั้นเขาบอกว่าหน้าแม่หายไปเลยมี SEX จบแล้วหน้าแม่ก็กลับมาใหม่ซึ่งมัน
ถ้าเกิดว่าลูกพี่พัดมี SEX ก่อนแต่งงานพี่พัดจะโอเคไหมคะสามารถคุยด้วยได้ไหม
ถ้าสมัยนี้นะคะก็จะสอนลูกอย่างตามที่บอกน้องพิมพ์ไปเมื่อกี้นี้ก็คือบอกว่าอันดับหนึ่ง ชอบใครต้องพามาหาแม่ก่อนอันดับสองหนูต้องเรียนรู้นิสัยซึ่งกันและกันอะไรรับได้อะไรรับไม่ได้อย่าปล่อยผ่านเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ แล้วหลังจากนั้นถ้ามี SEX กันต้องรู้จักการป้องกันเพราะว่าสังคมมันเปลี่ยนยุคสมัยมันเปลี่ยนการมี SEX กันก่อนแต่งถือว่า เราได้เตรียมความพร้อมเราได้รับรู้กันดีกว่าที่แต่งกันไปแล้วมีลูกแล้วแล้วก็มาหย่าร้างกันที่หลังเพราะว่า SEX เข้ากันไม่ได้
นี่อยากจะถามว่านอกจากเรื่อง SEX แล้วอะ น้ำมีเรื่องอื่นที่คิดว่ามันสำคัญไหมในครอบครัว
ทุกๆเรื่องสำคัญค่ะเรื่องที่เป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องเวลาความใส่ใจความเข้าใจกันเพราะตราบใดที่คุณขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปปัญหาก็เกิดอยู่ดีไม่มากก็น้อย ถ้าคุณขาดเงินชีวิตคุณก็เดินไปต่อไม่ได้เพราะทุกอย่างต้องใช้เงิน ถ้าคุณขาดความเข้าใจต่อให้ใครจะไปทำอะไรยังไง ถ้าคุณไม่เข้าใจกันหรือไม่พร้อมที่จะเข้าใจเลย ยังไงชีวิตคู่ก็น่าจะไปไม่ได้ค่ะน้ำมองว่าเวลาใหม่ๆคุณใส่ใจ คุณอยากจะกอด คุณอยากจะหอม คุณอยากจะใช้เวลาร่วมกัน แต่พอเวลามันล่วงเลยไป แล้วคุณทำมันได้น้อยลง หรือคุณอาจจะแบบไม่โฟกัสมันเลย มันเลยเป็นจุดที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยรู้สึกว่าได้รับการใส่ใจน้อยลง
เราคิดว่าเราจะมีอะไรมา ชดเชยมาทดแทนหรือจะมีวิธีอะไรให้มันไปต่อเรื่องอื่นไม่ได้เลยเหรอ ไปเที่ยวไป
เรื่องอื่น
ทานอาหาร
มันเป็นความสุขคนละส่วนกันค่ะ
พาลูกไปสวนสนุกอะไรเงี้ยเขาดินอะไรเงี้ย
เป็น ความสุขที่สร้างให้ลูกหรือความสุขที่ได้การออกไปท่องเที่ยวไปใช้เวลากับครอบครัว มันเป็นความสุขส่วนหนึ่งแต่ไม่ใช่เรื่องนี้ มันเหมือนเป็นสมองซีกซ้ายกับซีกขวา
อืม
เหมือนเวลากินอาหารนะกินของคาวเสร็จอิ่มแล้วแต่คุณก็ยังไปกินของหวานได้แล้วคุณก็มาบอกกระเพาะมันคนละอันกัน เพราะฉะนั้นมันทดแทนกันไม่ได้ คือเราอะมีการคุยกันเปิดใจคุยกันและ
อืม
ลองหาวิธีลองปรับเปลี่ยน
อืม
ลองเปลี่ยนสถานที่ลองอะไรอย่างเงี้ยที่มันอาจจะทำให้เขาเนี่ยดูแบบ
อืมอืม บิวขึ้นมาได้อย่างเงี้ยนะ
อาจจะบิวอาจจะมีไฟขึ้นมาได้ แต่บางครั้งมันก็ไม่ได้ช่วยขนาดนั้นเพราะด้วยวัยด้วยสุขภาพ
อืม อืม
เหนื่อย วันนี้ทำงานเหนื่อย วันนี้แบบคิดเยอะเรื่องเยอะวันนี้อุ้ยเรื่องเยอะและนอนดึกแหละไม่ไหวละหลัง4 ทุ่มไม่ละฉันไม่รู้สึกละฉันง่วงนอน แต่ถามว่ายังอยู่ได้ไหมมันก็ยังอยู่ได้ค่ะ แต่แค่ความรู้สึกหัวใจพองโตความสุขตรงนั้นอะมันหายไป นึกออกไหมคะ จากเดิมที่มี SEX ด้วยความรัก ตอนนี้ผู้หญิงอะต้องมาปรับที่ตัวเองคือต้องเฉยกับความรักให้มากขึ้น เพื่อที่จะลดความต้องการของตัวเอง
คือโดยปกติแล้วธรรมชาติเนี่ยเราอยู่กับอะไรนานๆเนี่ยมันเป็นความเคยชินไง ไอ้ความที่แบบว่าสดใสซาบซ่าเหมือนตอนใหม่ๆมันก็ไม่ใช่แล้ว ขอแนะนำอันหนึ่งคือบางทีการห่างกันนานๆเนี่ย แล้วมาเจอกันเนี่ย ช่วยได้นะ
อืม
เพราะว่าเจอกันทุกวันมันกลายเป็นความเคยชิน
อ่า
ใช่ไหม
หนูรู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญในชีวิตคู่อะค่ะคือการที่ทั้งสองคนมีการให้และได้รับเท่ากันค่ะคือต้องมีความแฟร์ในความสัมพันธ์ถ้ามีคนที่ให้อยู่อย่างเดียวเป็น safe zone ให้คนเดียวในความสัมพันธ์อย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเป็นฝ่ายที่เหนื่อยแล้วก็รู้สึกว่าไม่แฟร์ในความสัมพันธ์ค่ะแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือการสื่อสารค่ะเพราะว่าผู้หญิงทุกวันนี้มีอะไรก็จะบอกว่าไม่เป็นอะไรฉันไม่ได้เป็นอะไรฉันไม่ได้งอนอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้วงอน เพราะฉะนั้นก็คือควรจะสื่อสารแล้วก็บอกในสิ่งที่ตัวเองรู้สึก
พยายามไม่ทะเลาะกันในครอบครัวนะครับพูดจาให้ไพเราะสุภาพให้เวลากับครอบครัว
ครอบครัวนี่ไม่ใช่ว่าหมายถึงแค่สองคนอาจจะเป็นครอบครัวพ่อแม่ของเราทั้งสองฝ่าย อันนี้เราก็ต้องดูแลด้วยนะคะ แล้วก็เมื่อเกิดการผิดพลาดอะไรขึ้นมา สิ่งสำคัญที่สุด เราต้องให้อภัยซึ่งกันและกันค่ะ
มีปัญหาอะไรเราก็มาสุมหัวคุยกันอย่าปล่อยผ่านก็เลี้ยงลูกเหมือนเพื่อนมีอะไรก็ให้เขาคุยกับเราได้โดยตรงเราก็ตั้งใจทำมาหากินหาเงินหาทองให้มันพอเพียงกับครอบครัวที่ เราต้องเอื้อเฟื้อเขาและใครมีครอบครัวแล้วก็ขอให้รักครอบครัวเถอะครับอย่าไป มีคนอื่นอย่าไป ให้มันจบอยู่ตรงเนี้ยดูแลลูกเมียเราให้มันดีแค่นี้แหละครับพอเราสร้างครอบครัวเรามีลูกเราก็ต้องมีวุฒิภาวะไปอีกแบบนึงอายุ 30-40 ก็ไปทำงานเราก็ต้องเริ่มสร้างตัวอะไรอย่างเงี้ยเรื่อง SEX เพศสัมพันธ์ก็อาจจะน้อยลง
ถ้าสมมติว่าอยู่กันไปนานๆนะคะแล้วผู้หญิงไม่อยากมี SEX อย่างเงี้ยค่ะในมุมมองของพี่พัฒน์ผู้ชายสามารถออกไป ซื้อกินอย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะแต่ ไม่ควร เพราะว่าผู้ชายต้องเข้าใจว่าขณะนี้เรามีคู่แล้วเราไม่ได้โสดเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นเราจะทิ้งปัญหาเอาตัวรอดคนเดียวเหรอ มันไม่ใช่เราจะต้องมาพูดคุยกันค่ะระหว่างคู่ของเราเป็นอะไรเป็นเพราะอะไรและเราจะแก้ปัญหานี้อย่างไร น้องพิมพ์แล้วคะคิดว่าปัญหานี้จะแก้ได้ยังไง
หนูว่าปัญหานี้ต้องคุยกันค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าผู้ชายเห็นแก่ตัวแล้วก็ออกไปข้างนอกโดยที่ไม่ได้บอกกันหรือว่าไม่ได้ตกลงกันค่ะ ก็อาจจะทำให้เป็นปัญหาหย่าร้างในภายหลังแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุยกันแล้วตกลงกันแล้วฝ่ายผู้หญิงโอเคยอมรับได้อย่างนี้ก็จะเป็นการแก้ปัญหาที่ ดีในความสัมพันธ์อีกแบบนึงค่ะขึ้นอยู่กับ คนแต่ละคนคู่แต่ละคู่ค่ะ ว่าเขายินยอมหรือสบายใจที่จะให้ออกไปข้างนอกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นการแก้ปัญหาที่ดีนะคะ พี่อยากจะขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องว่าเราจะใช้ SEX ในชีวิตคู่ยังไงให้ยืนยาวนะคะ อันดับแรกเลยไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นก็แล้วแต่ เราต้องพูดคุยกัน เพื่อปรับความเข้าใจเมื่อรู้ถึงปัญหา เราต้องให้อภัยกันยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเราจะแก้ไขปัญหานี้ไปด้วยกันได้หรือไม่อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยค่ะเพราะว่าส่วนมากแล้วพอเกิดปัญหาก็ไม่เอาละ แก้ไปเถอะอย่างเงี้ย
ไม่ไปเที่ยวร้านเหล้าไม่เล่นแอปหาคู่แบบนอกใจแล้วก็พยายามแบบดูนิสัยเขาว่าเขาเป็นยังไงมีปัญหาอะไรก็คุยกันจับเข่าคุยกันมันไม่มีใครที่จะ perfect อยู่แล้วผมมันจะมีพยายามปรับพยายามเข้าใจเขาว่าเขามีข้อเสียเหมือนกันเราก็มีข้อเสียเหมือนกันเราไม่ได้ว่า perfect อยู่แล้วซึ่งเราก็ต้องรับข้อเสียของเขาให้ได้ครับผมใช่วัยรุ่นส่วนใหญ่เนี่ยถ้าแบบไม่พอใจคู่ของเราเงี้ยเอาละเล่นแอปหาคู่แหละไปร้านเหล้าหาความสัมพันธ์ข้ามคืนเงี้ยซึ่งเพื่อนผมมันมีเยอะมากเลยนี่แค่เพื่อนผมยังมีเยอะขนาดนี้แล้วถ้าแบบวัยรุ่นทั้งโลกทั้งประเทศเงี้ยมันจะเยอะขนาดไหนแต่ก็อยากจะฝากเขาถ้าแบบใครที่อยากจะมีชีวิตคู่อยากมีแฟนแบบที่ยืนยาวเงี้ยก็ ช่วยทุ่มเทหรือว่าแบบ แค่ไม่นอกใจเขาแล้วก็มีได้ก็มีครับแต่ว่าถ้าไม่พร้อมเนี่ยก็ช่วยใส่ถุงนิดนึงป้องกันนิดนึงครับผมเพราะว่าทุกวันนี้ วัยรุ่นที่ท้องก่อนวัยคนเนี่ยโอ้เยอะมากผมสงสารเด็กที่แบบเกิดมาแล้วก็พ่อแม่เลิกแยกทางกัน ลูกยังไม่ทันเกิดเลยพ่อทิ้งไปไหนก็ไม่รู้เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
ตราบใดที่คนนี้ยังไม่ใช่คนที่คุณเลือก ตราบใดที่คุณยังไม่มั่นใจว่ามันจะปลอดภัย ตราบใดที่คุณไม่ได้คิดว่าคุณอยากจะมีลูก ป้องกันค่ะ สนุกได้แต่ safe ด้วยนะ ถ้าน้องๆเด็กๆที่ยังเรียนอยู่เนาะอยู่ในวัยนั้น
ถ้ายังไม่พร้อม นะ
ป้องกันค่ะ <laughs> ท่องไว้ค่ะป้องกันค่ะ
คิดว่าโอเค SEX เป็นเรื่องธรรมชาติเพราะฉะนั้นป้องกันแล้วกัน
โอเคค่ะ
การดูแลรักษาสุขภาพรักษาความสะอาดระหว่างแล้วก็หลังมี SEX ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ป้องกันใช่ไหมคะทุกวันนี้ปัญหาท้องก่อนแต่งมันมีมากค่ะแล้วมันก็จะมีปัญหาหลายๆอย่างตามมาทีหลังส่วนเรื่องระวังทางใจอะค่ะคือถ้าเราไม่ได้รักคนนี้จริงๆไม่ได้รู้สึกกับคนนี้จริงๆพอเรามีอะไรกับเขาไปแล้วเราอาจจะมานั่งเสียใจทีหลังได้อะค่ะ แล้วพี่พัดอยากบอกอะไรไหมคะ
ก่อนที่เราจะรักคนอื่น เราต้องรักตัวเองก่อน ต้องเผื่อใจไว้สำหรับตัวเอง เผื่อใจไว้สำหรับพ่อแม่เราด้วย ถ้าเราผิดพลาดจากเขาไป เรายังมีพ่อแม่ยึดเหนี่ยว แต่ถ้าเราให้เขาหมดทั้งใจ ส่วนมากที่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือแฟนทิ้ง ปัญหาที่ตามมาคืออยากฆ่าตัวตาย กระโดดตึกบ้าง ให้วิ่งให้รถชนบ้าง ซึ่งวันนี้มันก็ยิ่งก่อให้เกิดปัญหาสังคมมากขึ้น ก็เลยอยากจะให้ทุกคนนะคะ รักตัวเองให้มากๆ คิดถึงตัวเองให้มากๆ
ครอบครัวเนี่ยมันอยู่ได้เนี่ย มันอันดับแรกเลยเนี่ยมันต้องมีความ ยอมรับซึ่งกันและกันเราต้องยอมรับว่ามันไม่มีใครที่มันดีเลิศ 100% ไม่มีใครที่มันไม่เคยทำผิดผ่อนได้ก็ผ่อนแล้วก็มาคุยมาปรึกษากันแล้วก็ปรับการรับผิดชอบในครอบครัวเรื่องการทำงานการเงินก็สำคัญ การดูแลลูกพวกนี้สำคัญ
จะทำให้ชีวิต SEX ในชีวิตคู่ยืนยาวขึ้นค่ะ
ก็อวยพรให้นะมีครอบครัวที่ สมบูรณ์ประสบความสำเร็จ
<laughs> ยังไงก็ขอให้มีครอบครัวที่สุขสันต์ happy มีลูกๆที่น่ารักเชื่อฟังนะคะ
ปัญหาเรื่อง SEX ในชีวิตคู่อะค่ะคือเป็นปัญหาที่ทุกคนต้องสามารถคุยกันได้อะค่ะถ้าไม่มีการสื่อสารกันแล้วเก็บไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นปัญหาหมักหมมในความสัมพันธ์
สิ่งแรกที่ลูกจะต้องคิดถึงความปลอดภัยของตัวเองและอนาคต
ถ้าผู้ปกครองไว้ใจมากพอแล้วก็แสดงออกถึงความเป็นห่วงมากพออะค่ะลูกจะรู้สึกว่าโอเคแม่ไว้ใจแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องไม่ทำให้แม่ผิดหวังอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้ามี SEX กันต้องรู้จักการป้องกัน
ถ้าคุณขาดความเข้าใจต่อให้ใครจะไปทำอะไรยังไงถ้าคุณไม่เข้าใจกันหรือไม่พร้อมที่จะเข้าใจเลยยังไงชีวิตคู่ก็น่าจะไปไม่ได้ค่ะ
หนูรู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญในชีวิตคู่อะค่ะคือการที่ทั้งสองคนมีการให้และได้รับเท่ากันค่ะคือต้องมีความแฟร์ในความสัมพันธ์ถ้ามีคนที่ให้อยู่อย่างเดียวเป็น safe zone ให้คนเดียวในความสัมพันธ์อย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเป็นฝ่ายที่เหนื่อยแล้วก็รู้สึกว่าไม่แฟร์ในความสัมพันธ์ค่ะ ควรจะสื่อสารแล้วก็บอกในสิ่งที่ตัวเองรู้สึก
พูดจาให้ไพเราะสุภาพให้เวลากับครอบครัวมีปัญหาอะไรเราก็มาสุมหัวคุยกันอย่าปล่อยผ่าน ถ้าใครมีครอบครัวแล้วก็ขอให้รักครอบครัวเถอะครับอย่าไป มีคนอื่นอย่าไป ให้มันจบอยู่ตรงเนี้ยดูแลลูกเมียเราให้มันดีแค่นี้แหละครับ
เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น เราจะทิ้งปัญหาเอาตัวรอดคนเดียวเหรอ มันไม่ใช่ เราจะต้องมาพูดคุยกันค่ะ ระหว่างคู่ของเราเป็นอะไร เป็นเพราะอะไร และเราจะแก้ปัญหานี้อย่างไร
มันไม่มีใครที่จะ perfect อยู่แล้วผมมันจะมีพยายามปรับพยายามเข้าใจเขาว่าเขามีข้อเสียเหมือนกันเราก็มีข้อเสียเหมือนกันเราไม่ได้ว่า perfect อยู่แล้วซึ่งเราก็ต้องรับข้อเสียของเขาให้ได้ครับผมใช่
ก่อนที่เราจะรักคนอื่น เราต้องรักตัวเองก่อน